สวัสดีครับ ที่นี่นิสสันกรุงไทยยูสคาร์นะครับ ผมขุนแผนเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด ลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมเพิ่มเติมได้จากเบอร์โทรนี้นะครับ วันนี้ผมพามาดูรถ Mazda สาม นั่นเองนะครับ ซึ่งคันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะอ่ะเป็นโฉมปี สองพันสิบเก้า นั่นเองนะครับ สภาพตัวรถสวยกริบใหม่กริบนะครับ รถเป็นรถใหม่เป็นรถป้ายแดงนะครับ วิ่งใช้งานไม่ใช่ใช้งานสิ เขาต้องใช้คำว่า อ่าเป็นรถแบบเหมือนแค่ขยับเขยื้อนนะครับ ที่จากจุดหนึ่งไปที่จุดหนึ่งนะครับ บริเวณใกล้ๆนี้เอง ประมาณแค่ เจ็ดสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ กับรถโฉมคันนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็ เป็นรถ เป็นราคารถมือสองนะครับ แต่ว่าเราได้ในส่วนของรถใหม่ป้ายแดงนั่นเองนะครับ สวยกริบไม่มีตำหนินะครับ ไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้น มีมากสุดก็แค่ฝุ่นนะครับ ฝุ่นจับมาหน่อยนึงนะครับ ก็ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดเก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะครับ ล้อเป็นล้อแบบขนาดใหญ่นะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี โปรเจคเตอร์สวยเลยทีเดียว กระจังหน้านะครับ ก็จะเป็นแบบสีดำแบบเหมือน piano black แบบนี้อ่านะครับดุดันนะครับ เรื่องสีนะครับ ตัวนี้โฉมเนี่ยเป็นสีแดงซึ่ง จากเท่าที่ฟังฟังมานะครับ สี ลงเนี่ยลงประมาณ สาม ชั้นด้วยกันนะทำให้สีของ Mazda คันนี้ดูแลค่อนข้างสดค่อนข้างฉ่ำขอเวลาล้างทำความสะอาดอีกนิดนึงรับรองได้ว่าสวยกริบแน่นอนนะอ่ะตอนนี้ก็ยังแบบติดฝุ่นติดอะไรอยู่นิดนึงนะนี่อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูภายในกันนะครับ ว่าสำหรับภายในแล้วเป็นยังไงบ้างอ่ะลืมบอกไปนะครับสำหรับตัวรถเนี่ย เขามีกล้องมองรอบทิศทางเห็นไหมด้านหน้าด้านข้างนะครับ แล้วก็บริเวณด้านหน้ามีนะครับเขาก็คือจะมีกล้องมองรอบทิศทางมาให้ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างว้าวอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าเวลาเราขับรถนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูภายในอ่ะก่อนเข้าไปนะครับ เบาะนะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าไงนะเบาะปรับไฟฟ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็บริเวณด้านข้างเนี่ยเขาจะเป็นอ่า memory seat ให้สองตำแหน่งด้วยกันนะ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ แผงคอนโซลด้านข้างนะครับ แผงประตูเนี่ย ประตูเป็นออโต้ทั้งสี่บานแบบนี้นะครับ แล้วก็ชุดเครื่องเสียงออกมาทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะ ทรงดีไซน์สปอร์ตนะครับ ด้วยแบบรูปลักษณ์นะ ความเป็น Mazda รถแรงแน่นอนนะครับ ใครถามหาอยู่เนี่ยเข้ามาชมได้เลย พวงมาลัยนะครับ เขาให้มาเป็นแบบ multifunction เห็นไหมครับ แล้วก็ paddle shift มีมาด้วยนะอ่าใครมองหานี่ตอบโจทย์ได้ดีแน่นอนกับ Mazda สาม พูดไปพูดมาผมก็ลืมเอากุญแจ กุญแจอยู่ด้านนี้ขออนุญาตวางไว้อยู่นะสำหรับกุญแจนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะ มีสองดอก นะครับ เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาเข้าไปชมภายในอึ๊บนิดนึงนะครับ ด้วยความเป็นรถสปอร์ตนะครับ ก้าวขาเข้ามาจะได้ความรู้สึกเหมือนเป็นแบบรถสปอร์ตเขาเตี้ยๆนะครับ ก็เป็นดีไซน์เดิมๆของทาง Mazda สาม คันนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทให้ดู เป็น push start แบบนี้นะครับ Welcome ขึ้นมานะครับเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยเป็น Mazda นะ แล้วก็เห็นไหมเลขไมล์นี่ เจ็ดสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นเองนะ ไม่โกหกกันนะครับ รถใหม่ป้ายแดงนะครับ ไม่เคยใช้งานจริงๆนะครับ แค่ขยับเขยื้อนเท่านั้นเองนะ <coughs> สำหรับตรงนี้นะครับ จอก็จะเป็นแบบกล้องมองรอบทิศทางที่ผมบอกไว้นะ แล้วก็กล้องถอยหลังตรงนี้นะครับ เวลาที่เราจะหักเลี้ยวเห็นไหมเห็นเส้นเหลืองๆไหมอ่าเวลาผมหักเลี้ยวนะครับ เส้นสีเหลืองๆเนี่ยจะเป็นเรดาร์อย่างเงี้ยเขาก็จะตามเราด้วย ก็จะบ่งบอกเลยว่ารอบครอบข้างโดยประมาณเนี่ยเราจะชนเราจะเฉี่ยวอะไรบ้างหรือเปล่า แต่ตรงนี้ไม่มีก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะอ่ะผมลืมปิดประตูมุมนี้เห็นไหมนะเดี๋ยวผมเปิดประตูอึ๊บเห็นไหมอ่ะอันนี้ผมเปิดประตูอยู่นะครับขออนุญาตเปิดประตูไว้นิดนึงนะครับ แล้วก็เวลาหมุนพวงมาลัยนะครับเขาก็เซ็นเซอร์เขาเนี่ยจะตามพวงมาลัยไปด้วย ซึ่งจะบ่งบอกตำแหน่งนะว่าถ้าเราหมุนตรงนี้เราจะชนอะไรบ้างหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีอีกจุดหนึ่งเหมือนกันถือว่าโอเคนะ ไม่ขี้เหร่เลยนะครับสำหรับแอร์นะครับเขาให้แอร์มาเป็นแบบดิจิตอลแบบนี้แล้วนะ push start อยู่ตรงนี้นะครับ ชุดเกียร์นะครับก็ได้เป็นเกียร์ออโต้แล้วนะครับ ตรงนี้มีเบรกมือด้วยเป็นแบบไฟฟ้านะ แล้วก็ในส่วนของชุดคำสั่งคอนโซลตรงนี้นะครับ เราสามารถควบคุมจากตรงนี้ได้ ถ้าเล่น Navigator นะครับ หรือเราจะดูในส่วนของออปชันอื่นๆนะครับ เราก็สามารถนี่หมุนจากปุ่มจอยสติ๊กตรงนี้ได้นะครับ เมนูการตั้งค่าสื่อความบันเทิง Navigator การนำทางนะครับ ออปชันมีมาให้ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะ และที่สำคัญนะครับดีไซน์จอของเขาค่อนข้างสวยนะ ใครมองหาอยู่นะครับ ผมว่าตอบโจทย์ได้ดีแน่นอนไม่ผิดหวังนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านบนนะครับ ก็จะเป็นแบบหลังคาเป็นแบบสีดำค่อนข้างจะสปอร์ตนะครับ ลุคทำออกมาแล้วค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ ส่วนที่บังแดดนะครับเขาก็จะมีกระจกแบบนี้มาให้นะ แล้วก็พร้อมกับไฟตรงนี้ด้วยสำหรับสาวๆนะอ่าหรือเราหนุ่มๆนะครับ จะหวีผมแต่งหน้าในรถนะ ก่อนจะออกไปพบลูกค้าหรือทำอะไรก็ตามแต่ก็ถือว่าโอเคนะเขามีมาให้นะครับ ถือว่าออปชันให้มาดีนะครับ รูปทรงรูปลักษณ์นะครับ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตรนะครับ นั่งถือว่าสบายนะ Headroom Legroom ถือว่ากว้างขวางนะครับ และก็ในส่วนของภายในเนี่ยนะครับ ดีไซน์เขาทำออกมาแล้วค่อนข้างดุดันนะครับ ที่วางแก้วน้ำเนี่ยที่เราวางเนี่ยถ้าเราปิดลงไม่มีแก้วน้ำนะ ก็วางของเก็บของอะไรถือว่าโอเคนะครับ มี ยู เอส บี เพิ่มเติมหนึ่งช่องสำหรับที่เท้าแขนมาตรงนี้นะ ก็ยังมี ยู เอส บี เพิ่มอีกช่องหนึ่งนะครับ บวกกับที่จุดบุหรี่หนึ่งช่อง ไว้เก็บของเก็บสัมภาระถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ สามารถขยับตรงนี้ได้นะ ถือว่าโอเคทำออกมาได้ค่อนข้างดีเบาะหนังนะครับ เป็น เบาะไฟฟ้าแบบนี้มา ดูแลไม่ขี้เหร่เลยไม่ขี้เหร่เลยใครหาอยู่ตอบโจทย์ได้ดีแน่นอนนะครับคันนี้เป็น Mazda สาม นะครับรถใหม่ป้ายแดงนะครับตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นป้ายแดงนะ วิ่งเจ็ดสิบหกกิโลนะครับบริเวณด้านข้าง โชว์รูมนะครับผู้โดยสารตอนท้าย Headroom Legroom ถือว่าทำออกมาก็ ไม่ถึงกับกว้างขวางนะครับแต่นั่งได้สบายอยู่นะครับแล้วก็มีที่เท้าแขนมาให้นะแล้วก็แอร์ผู้โดยสารตอนท้ายอีกสองช่องนะครับช่องเก็บเอกสารถือว่าทำออกมาดีนะครับราคาตรงนี้ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปเปิดด้านท้ายให้ดูนะครับสำหรับด้านท้ายนะครับ สำหรับฝาท้ายนะครับตรงนี้นะครับไฟท้ายเนี่ยเขาทำดีไซน์ออกมาแล้วค่อนข้างจะสปอร์ตนะใครมองหาความเป็นสปอร์ตความดุดันนะคันนี้ตอบโจทย์ ได้ดีแน่นอนนะครับและก็เวลาเราเปิดด้านท้ายนะครับเขาจะซ่อนอยู่ตรงโลโก้นี้อ่าเปิดขึ้นมานะครับ ต้องบอกว่า น็อตเนิร์ดไม่มีขยับนะครับแน่นอนคันนี้รถใหม่ป้ายแดงนะครับอันนี้อาจจะขออนุญาตวางถุงเอาไว้นะครับ ค่อนข้างกว้างขวางนะครับแล้วก็สำหรับ ด้านล่างเนี่ยเขาจะมีเป็นยางอะไหล่มาให้นะครับแม่แรงนะครับเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆถือว่าครบนะครับแล้วก็ ทุกอย่างที่มีเดิมๆนะครับมี แผงตรงนี้นะครับยังเหมือนเดิมสามารถ ถอดเก็บได้นะถ้าเราไม่ใช้นะครับหรือว่าเราจะพับเป็นเบาะสี่สิบ หกสิบก็ได้นะสามารถปรับพับได้ก็ถือว่าโอเคนะครับ มีของชิ้นใหญ่ๆใส่เข้าไปได้เลยนะครับรถแฮชแบ็กแบบนี้นะครับห้าประตู Mazda ต้องเป็นสีแดงเท่านั้นแม่หล่อเลยทีเดียวนะใครมองหานะครับ Mazda สาม เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับบวกกับนะครับในส่วนของเลขไมล์ค่อนข้างน้อยเลยเจ็ดสิบหกกิโลเมตรเท่านั้นดีไซน์สวยมากๆนะครับใครมองหาอยู่ตอบโจทย์ได้ดีแน่นอนนะครับตรงนี้เป็นรถ ใหม่ป้ายแดงราคามือสองอ่าตอนนี้นะครับก็เหลืออยู่เพียงแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทประหยัดได้ไปเยอะมากๆพอสมควรนะครับและที่สำคัญได้เป็นรถใหม่ป้ายแดงด้วยนะอ่ะไม่ธรรมดาเลยนะเดี๋ยวผมพาไปดูฝาหน้ากันว่าห้องเครื่องเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างนะครับบอกว่าเอ๊ะแล้วถ้าอย่างเงี้ยครับรถจอดตั้ง อ่าตั้งแต่ปียี่สิบอันนี้ปียี่สิบห้าแล้วก็ ตรงนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยคือเขา อ่าเป็นรถค้างสต๊อกนั่นเองนะครับเป็นรถใหม่แน่นอนอันนี้ลูกค้าสบายใจได้เช็คประวัติตัวรถได้นะครับเช็คไม่ได้สิเพราะว่ารถ <laughs> ไม่เคยไม่เคยขับเคลื่อนโอ้ผมก็ลืมไปนะครับสำหรับห้องเครื่องนะครับอย่างที่บอกไว้ทุกอย่างเดิมนะครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับจุดน็อตจุดยึดต่างๆเดิมนะครับไม่เคยมีการขยับเขยื้อนนะครับรถใหม่ป้ายแดงค้างสต๊อกนั่นเองนะครับ เครื่องยนต์ Skyactiv นะอาถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับน็อตเนิร์ดเหมือนเดิมนะครับไม่เคยขยับนะน็อตเดิม ไม่เคยเปลี่ยนใหม่ไม่เคยทำสีนะครับทุกอย่างเดิมใหม่หมดนะครับอันนี้ใครมองหาเป็นแบบรถโฉมปี Mazda สามแบบนี้นะครับอยากได้เป็นแบบป้ายแดงราคาแพงเหลือเกินแต่ตรงนี้นะครับเป็นรถมือสองนะครับสภาพ ป้ายแดงนะยังไม่ได้จดทะเบียนเลยวันที่ลูกค้ารับนะครับขออนุญาตติดป้ายแดงให้นะแบบนี้เลยนะเดี๋ยวติดป้ายแดงให้นะครับไฟโปรเจคเตอร์เห็นไหมอ่าหล่อเหลาเอาการนะใครมองหาอยู่นะครับผมว่าตอบโจทย์ได้ดีได้ดีแน่นอนนะครับ ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับซื้อเงินสดก็ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเพิ่มเติมในส่วนของเรื่อง แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่สำหรับเรื่อง แวต เนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตลดราคาให้นะครับแล้วก็พี่ลูกค้าท่านไหนจัดไฟแนนซ์นะครับก็จัดได้สูงสุดถึงแปดสิบสี่งวดนั่นเองนะครับสำหรับ เรื่อง ดอกเบี้ยนะครับก็จะมีเรื่องดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับ ใครมองหาอยู่ผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่ว้าวได้รถใหม่ รถป้ายแดงนะครับแล้วก็สีแดงด้วยนะอ่าสีนี้ จบแน่นอนนะครับใครชอบ คือตำหนิไม่มีแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงว่าเอ๊ะตรงนี้ชนมาหรือเปล่ามีตำหนิอะไรหรือเปล่านะครับสนใจไงก็ติดต่อทักทายได้เบอร์โทรผมส่วนตัวนะครับศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ดนะครับหรือว่าจะแอดไลน์ทักมาที่เบอร์นี้เพิ่มเติมก็ได้ผมขุนแผนนะครับพิกัดนะครับอยู่บริเวณรามอินทรากมที่เจ็ดติดถนนใหญ่เลยนะครับหรือเดินทางไม่ถูกก็โทรหาผมส่วนตัวก็ได้นะครับด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็นเกตวอลมอเตอร์นะครับแล้วก็ไปทางด้าน ซ้ายมือผมจะเป็นแฟชั่นไอแลนด์นะครับ เดินทางมาไม่ถูกก็โทรหาผมส่วนตัวก็ได้นะครับรถคันนี้นะครับใครสนใจบอกว่าขุนแผนผมขอจองก่อนได้ไหมนะจองไว้ก่อนอยากได้คันนี้มากเลยนะ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทด้วยนะถูกเนาะก็จองไว้ก่อนจองเข้าบัญชีนะครับเป็นบัญชีของทางนิสสันกรุงไทยยูสคาร์นะครับที่ลูกค้าท่านไหนสนใจก็จองไว้อยู่ที่ ห้าพัน บาทนั่นเองนะครับการจองนะครับจองเข้าบัญชีบริษัททั้งหมดนะครับไม่เป็นบัญชีส่วนตัวนะครับล็อกไว้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้รถเพิ่งเข้ามาได้ระยะหนึ่งนะครับสนใจไงก็ติดต่อทักทายได้ยังไงวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ